ฐานนั้นอยู่เลยนะฐานน่ะนี่ เอาแต่เศียรไป ฐานไม่ได้เอาไป
มาเข้ามาตอนกลางวันเหรอพี่
เข้ามาตอนเมื่อคืนเที่ยงครึ่งแต่ตอนเย็นไงตอนเย็นมันจะเป็นรูปสีอยู่
อ๋อเที่ยงคืนครึ่ง
เห็นป่ะเห็นยอดป่ะ
เนี่ยเหรอพี่
ยอดเศียรเนี่ยยอดเศียรเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
นี่ตอนกลางวัน บ้านนี้บ้างไง บ้านอื่นปิดหมด เปิดบ้านนี้บ้านเดียวมันก็รถเข้าไม่ได้มันต้องเดินเข้ามาไง
อ๋อ
แต่จะมีกล้องตัวนี้ตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเห็นเปล่า
ของ
โทรได้ แล้วก็บุญธรรมจันทาเอาบุญธรรมจันทาดีกว่าที่ว่าเป็นข่าวนั่นแหละ จันทาก็จะอาเลยเอาบุญธรรมจันทาดีกว่าเที่ยงสาโทมันยังรู้ในกลุ่มไลน์ไง
จัน
เอาบุญธรรมจันทาดีกว่า
แต่นั้นไม่ได้แจ้งใช่ไหมอันใหม่
อันล่าสุดเนี่ยแหละอย่าง
ใช่ใช่ ลองโทรแหย่
ทุ่มครึ่ง ยังไม่ครึ่งดีมั้ง เกือบครึ่งอะไร
ฮัลโหลค่ะพี่ตั้ม พี่ตั้มเข้าเวรไหม
เรียนออกเลย เพราะสามทุ่มไปแล้วจะเปิดประตูนี้ทีเดียว ตู้ปิดหมด ก็ยังบอกว่าพระเลขาหลวงพ่อบอกปิดไปเลยไหม
การให้ฟังหน่อยว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเวลาประมาณกี่โมงแล้วก็จากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ประมาณ6 ทุ่ม 6 ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะ
ใช่ ก็ใส่หมวกใส่ ผ้า ไอ้โม่งแล้วก็ใส่แมส ปิดอำพรางใบหน้าใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว แต่รู้ว่าสูงผอม ใส่หมวกกันน็อกด้วย ใช่ครับ
เขาเข้ามาท่าทีของเขาเป็นยังไงบ้างพี่ตอนเข้ามา
ก็เข้ามาแบบว่า มองซ้ายทีมองขวาทีนึง แล้วก็มันจะมีรถ ขี้งัวจอดขวางอยู่ตรงนี้คันหนึ่ง มันก็ทำท่าดึงถอยถอยไป ให้มันตัวมันเข้าได้อะ แล้วเข้าไปก็ไปหมุนซ้ายทีหมุนขวาทีนึง แล้วก็ปึ๊บก็หยิบเศียรก็เดินออกทางเดิมก็ไปเลย
อืมเป็นเศียรอะไรอะคะพี่ที่วางไว้
เศียรพ่อแก่ครับ
กี่ปีแล้วพี่เศียรนี้
เศียรพ่อแก่ โยมก็มาถวายนะน้องนะ พระมาถวายด้วยครับ
อืม
ลงครูไว้แล้วด้วย
อืม
2 เดือนได้
อืมคิดว่าเขาจะเอามาคืนไหมน้าคิดว่าเขาจะเอามาคืนไหม
ลุงน้าบอกแรงนะเศียรองค์เนี้ย
อืม
ถ้าไม่ถูกครูกันก็น่าจะมี อันเป็นไปแหละ
น้าคิดยังไงบ้างเพราะว่าเหตุเกิดเนี่ยมันน่าจะครั้งที่ห้าแล้วเนี่ย ตอนนี้มีความรู้สึกไงบ้างที่โดนขโมยตลอดเลย
จนชินแล้วอ่ะ <laughs> จนชินแล้ว ก็ยังว่าประตูอื่นมันปิดหมดยกเว้นประตูนี้ไง แต่คนเข้าออกได้แต่รถเข้าไม่ได้ แต่ถ้า3 ทุ่มประตูทุกล็อกทุกบานของวัดจะปิดหมด ยกเว้นประตูเล็กบานเนี้ยที่ผมเดินไปดูเมื่อกี้เนี้ย ใช่มันจะจอดรถไว้ข้างหลังอะไรมันเอารถเข้ามาไม่ได้
อืม น้าคิดว่าเป็นคนร้ายคนเดิมไหมหรือว่าคนใหม่
คนใหม่ครับคนเดิมมันจะเตี้ยกว่านี้ นี่สูงผอมใช่ไหม
มันจะเครือข่ายเดียวกันไหม
ชุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นพวก พ่อแก่พวกใบสั่งอะไรประมาณนี้แหละ ใบสั่งเกี่ยวกับพวก สักพวกสักพวก อะไรพวกนี้พวกเล่นครูเล่นของอะไรพวกนี้ พวกนับถือแต่นับถือก็ไม่น่ามาขโมยกันอย่างนี้เนาะแล้วมันจะดีไหมล่ะขโมยไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ ของพวกนี้มีครูบาอาจารย์ใช่ครับ
แต่นะคาดว่า ถ้าเขาไอ้นี่ก็น่าจะมาคืนใช่ไหมเพราะเสียแรงใช่ไหมนะ
ใช่ครับเพราะมันยังไงมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่เพราะผมก็นับถือพระ นับถือเศียรพ่อแก่อยู่เหมือนกันผม
แล้วตอนนี้ทางวัดอะมีการป้องกันอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ว่าจะติดกล้องเพิ่มอีกไง ติดกล้องเพิ่มจุดที่ว่ามันบอด ก็ กำลังจะดำเนินงานกันอยู่
นะอยากฝากถึงคนที่จะคิดที่จะมาขโมยอีกไหมเพราะว่ารอบนี้มันเป็นรอบที่5จะรอบที่6แล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามาให้มาขอหลวงพ่อเลยไม่ต้องมาขโมยหรอกน้ำก็ได้อะไรก็ได้พัดลมก็ได้มาขอได้เลย ท่าน ไม่เคยเลยว่าจะไม่ให้
อยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจติดตามอะไรบ้างไหมคะ
ก็อยากให้จับชุดแรกให้ได้ก่อนนะ ใช่ครับแต่ก็ผมก็ไม่เห็นมาอีกเลยนะ ไม่เห็นเลย
เขาแจ้งความไป2 ครั้งแล้วใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ลงพื้นที่ใช่ไหมคะ
ผมก็มองอยู่ก็ไม่เห็นเจอเลยชุดนี้ไม่เจอเลย ผมใครก็มาถามผมว่าได้ยังผมบอกว่ายังไม่รู้เลย ตำรวจยังไม่เห็นตำรวจโทรมาหาเลย